วันนี้เรื่องดีๆเยอะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เรามักจะพูดเหมือนกันเสมอๆว่าถ้าคิดอะไรแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ให้ลงมือทำอย่ารอ
ครับ
อย่าเดี๋ยวบางทีก็
ฮะ เออ
เขาเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำพรุ่งนี้ค่อยทำนะคะเราก็เลยมีโครงการที่อยากจะให้คนที่คิดได้ปุ๊บลงมือทำทันทีทันทีนะคะเป็นโครงการที่ดีมากที่เครือเจริญโภคภัณฑ์เปิดตัวขึ้นมาโครงการเพื่อความยั่งยืนครั้งที่สองค่ะภายใต้แนวคิดคิดให้คลิก
ผลัดวัน อืม
on stage คือคลิกคิดไอเดียดีๆได้ปุ๊บให้คลิกเลยว่ามีเรื่องราวอะไรดีๆบ้างที่จะแบ่งปันแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืนได้ค่ะ
ครับ อ่า
สำหรับโครงการ ซี พี เพื่อความยั่งยืนครั้งที่สองนี้นะคะคุณผู้ชมจัดขึ้นภายใต้แนวคิดคิดให้คลิก on stage มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้พนักงานบริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า สามแสน คนนะคะช่วยกันคิดโครงการดีๆขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมชุมชนหรือพนักงานให้มีความเป็นอยู่ที่ดีจนสามารถนำไปต่อยอดขยายผลไปสู่การพัฒนาตนเองของชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อืม ครับ
ทุกฝ่ายเนี่ยนะคะก็จะมีส่วนร่วมช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันวางแผนประเมินผลแล้วก็ช่วยกันพัฒนาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงของคุณนพดลเดชอุดมประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กรบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนพูดถึงที่มาของโครงการนี้กันสักหน่อยค่ะ
จริงๆเนี่ยมันอยู่ในโครงการความยั่งยืนของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับที่เราเนี่ยจะครบอายุร้อยปีในอีก สองสาม ปีข้างหน้านะครับเราก็รวบรวมมาว่าสิ่งที่เราทำความดีนะครับโดยเฉพาะทางพนักงานเนี่ยนะครับที่เราอยู่กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับอีกหลายประเทศในโลกด้วยนะครับเราทำอะไรให้กับชุมชนบ้างนะครับเพื่อที่จะเอาเป็น แบบอย่างต้นแบบนะครับให้กับในส่วนอื่นๆเนี่ยของเครือเนี่ยได้เรียนรู้และเอาไปปฏิบัติตามเพื่อจะ สร้างความดีให้ยิ่งๆขึ้นไปอีกครับ
คุณผู้ชมครับโครงการ ซี พี เพื่อความยั่งยืนนะครับคิดให้คลิก on stage นะครับแบ่งเป็นห้าประเภทด้วยกันนะครับก็คือ ประเภทแรกครับสร้างงานสร้างอาชีพประเภทที่สองคือสร้างคุณธรรมจริยธรรมทางสังคมประเภทที่สามคือสุขภาพอนามัยประเภทที่สี่คือการศึกษาและประเภทที่ห้าคือสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในปีนี้สองพันสิบแปดเนี่ยมีโครงการที่ส่งเข้าร่วมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโครงการเลยนะครับโดยกรรมการนะครับจะมีการตัดสินคัดเลือกโครงการในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพิธีมอบรางวัลในเดือนมีนาคมสองพันสิบเก้า
ค่ะ อ่า
ปีหน้าต้นปีหน้านะฮะ
ใช่ค่ะแล้วในงานนะคะเขายังเปิดตัวแคมเปญเชื่อในคุณค่าความกตัญญูเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
ก็จะมีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียชวนให้ทุกคนเนี่ยตอบแทนความรักและส่งความรู้สึกดีๆถึงคนสำคัญนะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยช่วงนี้เราก็เพลย์ให้ดูอยู่ในช่วงท้ายชั่วโมงข่าวนะคะ
ใช่ครับ อืม
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถคลิกเปลี่ยนโลกหรือติดตามรายละเอียดของโครงการต่างๆได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 click for planet dot com click for planet dot com นะคะคลิกแล้วก็เลขสี่แล้วก็
ครับ
planet dot com นะคะ
ใช่ฮะส่วนตัวโครงการนี้เนี่ยที่มีการนำเสนอเรื่องของความกตัญญูใช่ไหมฮะเป็นเรื่องราวของครูประจักษ์นะฮะเป็นครูท่านหนึ่งซึ่งมีคุณแม่เนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าครูเนี่ยเอ๊ะทำไมเนี่ยคุณผู้ชมลองชมดูทำไมคุณแม่ถึงมาอยู่ในห้องเรียนกับครู
คือตัวเองไปสอนด้วยพาคุณแม่ไปด้วยทุกที่
อ่า ใช่ครับแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมติดตามทุกช่วงข่าวของสถานีข่าว จี เอ็น ยี่สิบสี่ ช่อง สิบหก เดี๋ยวจะเปิดให้ได้ชมกันนะฮะรวมไปถึงช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหวันนี้หลายๆคนที่ได้ชมแล้วบอกว่าน้ำตาซึมเหมือนกันนะคะ
ผมชมเมื่อวาน
อืม
เป็นเลยแล้วคิดถึงคุณแม่มาก
ค่ะ ค่ะ
อาจจะดูแลได้ไม่ดีเท่าครูประจักษ์แต่ต้องชมเองคุณผู้ชมฮะไม่อยากเล่าอยากให้ชมด้วยตาตัวเองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าแล้วคุณผู้ชมคนไหนมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะอยากจะช่วยกันแชร์อยากจะให้ทีมงานของเราไปดูซิว่าเขาเดือดร้อนตรงไหนต้องการความช่วยเหลือตรงไหนก็สามารถติดต่อแจ้งกันเข้ามาได้ในแฟนเพจ
ครับ ฮะ ครับ
Facebook ของเราเรื่องดีๆ ที เอ็น เอ็น นะคะรวมไปถึงแชร์เรื่องราวดีๆที่คุณไปประสบพบเจอมาในแต่ละวันด้วยก็ได้
ครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้สมมุติว่า